ในช่วงที่เศรษฐกิจโลกดูเหมือนจะกำลังไปได้ด้วยดี จู่ๆก็มีสัญญาณเตือนภัยบางอย่างดังขึ้นมาครับ ดังชนิดที่ว่าทำให้นักลงทุนทั่วโลกต้องหันมามองเป็นตาเดียวกันเลย สัญญาณที่ว่านี้คืออะไรกันแน่ แล้วมันกำลังบอกอะไรกับเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน คือเรื่องมันเริ่มขึ้นในวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับ บรรยากาศในตลาดหุ้นที่เคยคึกคักเนี่ย อยู่ๆก็เปลี่ยนไปเลย ดัชนีหลักๆ อย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ พากันดิ่งลงแบบน่าใจหาย ซึ่งมันเป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่า ความกลัวของนักลงทุนได้กลับเข้ามาปกคลุมตลาดอีกครั้งแล้ว แต่ไอปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นทั่วทั้งตลาดแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันมีต้นสายปลายเหตุมาจากตัวเลขเศรษฐกิจแค่ตัวเดียวเท่านั้น ใช่แล้วครับ ตัวเลขแค่ชุดเดียวที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปได้ทั้งวงการ และตัวเลขที่ว่านั่นก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดสิบสี่ นี่คือจำนวนตำแหน่งงานที่ถูกเลิกจ้างในสหรัฐอเมริกาแค่ในเดือนตุลาคมเดือนเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูกันให้ลึกลงไปอีกหน่อยดีกว่าว่าทำไมตัวเลขการเลิกจ้างแค่เดือนเดียว มันถึงสร้างแรงกระเพื่อมไปได้ทั่วทั้งตลาดการเงินขนาดนี้ คือถ้าดูเผินๆอาจจะดูเป็นแค่ตัวเลขนะครับ แต่พอเจาะดูรายละเอียดแล้วน่ากังวลมาก อย่างแรกเลยคือมันพุ่งขึ้นถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนหน้า แล้วตัวเลขนี้ยังถือเป็นยอดการเลิกจ้างในเดือนตุลาคมที่สูงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว โดยกลุ่มธุรกิจที่โดนผลกระทบหนักที่สุดก็คือกลุ่มคลังสินค้ากับเทคโนโลยี เรื่องนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญอย่างแอนดี้ชาเลนเจอร์ออกมาตอกย้ำเลยนะครับว่าตัวเลขที่สูงขนาดนี้มันสะท้อนว่ามีเทคโนโลยีบางอย่าง โดยเฉพาะ เอ ไอ กำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของตลาดแรงงานไปอย่างสิ้นเชิงและรวดเร็วมากๆ แล้วพอเรามาดูสาเหตุหลักๆ ของการเลิกจ้าง ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นอีกครับ อันดับหนึ่งเนี่ยยังคงการลดต้นทุน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่ที่น่าสนใจมากๆ คืออันดับ สอง ที่ตามมาติดๆ คือการนำปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาใช้แทน ซึ่งนี่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่ในโลกธุรกิจเลย แล้วปัญหาเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนะครับ แต่ถ้าเรามองภาพรวมทั้งปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ยอดเลิกจ้างสะสมมันพุ่งไปเกือบจะ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตำแหน่งแล้ว ตัวเลข หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตำแหน่งเนี่ยมันน่าตกใจขนาดไหน ก็ขนาดที่ว่า Scotiabank Economics เอาไปเปรียบเทียบกับช่วงวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตฟองสบู่ .com วิกฤตการเงินโลก หรือช่วงโรคระบาด ซึ่งมันเป็นสัญญาณเตือนที่ดังและชัดเจนมาก คำถามต่อมาก็คือทำไมแค่ข่าวการเลิกจ้างครั้งนี้ถึงส่งผลกระทบได้รุนแรงขนาดนั้น คำตอบก็คือ เพราะว่าจริง ๆ แล้วตลาดแรงงานมันมีรอยร้าวซ่อนอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว คือเรื่องช็อคในเดือนตุลาคมเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับ จริง ๆ แล้วตลาดแรงงานมันมีสัญญาณของความเปราะบางซ่อนอยู่มาระยะหนึ่งแล้วทำให้พอเจอข่าวร้ายเข้ามาอีกระลอก เศรษฐกิจก็เลยอ่อนไหวเป็นพิเศษ บริษัทจัดการกองทุนระดับโลกอย่าง Vanguard เขาอธิบายภาพนี้ได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าตลาดแรงงานตอนนี้เหมือนถูกแบ่งเป็น สอง โลกเลย คือถ้ามองจากมุมของคนที่มีงานทำอยู่แล้ว ก็อาจจะยังรู้สึกว่าทุกอย่างโอเค ค่าจ้างยังขึ้น แต่ถ้ามองจากมุมของคนที่กำลังหางานใหม่ หรือเพิ่งเรียนจบ จะรู้เลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริง ๆ คือภายใต้ตัวเลขอัตราการว่างงานที่ดูไม่สูงมากเนี่ย มันมีปัญหาซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนการจ้างงานใหม่ที่อยู่ในระดับต่ำที่สุดในรอบ สิบ กว่าปี ตำแหน่งงานใหม่ๆ ก็ไปกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่กลุ่มธุรกิจ และยังมีภาคอสังหาที่เริ่มได้รับผลกระทบจากดอกเบี้ยขาขึ้นอีก ปัญหาพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้ตลาดแรงงานเปราะบางกว่าที่ตาเห็น พอมีข้อมูลใหม่ที่น่ากังวลออกมาแบบนี้ คนที่ต้องตกที่นั่งลำบากที่สุดก็คือธนาคารกลางสหรัฐหรือ fed นั่นเองครับ เพราะตอนนี้พวกเขาต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากมาก ๆ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า fed มีภารกิจหลักอยู่ สอง อย่างที่ต้องทำให้สำเร็จไปพร้อมๆกัน อย่างแรกคือควบคุมเงินเฟ้อไม่ให้สูงเกินไป และอย่างที่ สอง คือรักษาการจ้างงานให้แข็งแกร่ง ซึ่งในสถานการณ์ปกติมันก็ยากอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าภารกิจทั้งสองอย่างกำลังดึงพวกเขาไปคนละทิศคนละทาง ขนาดเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ fed เองยังเปรียบเปรยสถานการณ์ตอนนี้ว่ามันเหมือนกับการเดินไต่ลวดเส้นบางๆ อยู่กลางอากาศเลยครับ ซึ่งมันสะท้อนได้เห็นเลยว่าการตัดสินใจแต่ละก้าวของพวกเขานั้นมันเสี่ยงและท้าทายขนาดไหน คือตอนนี้ fed เหมือนอยู่บนทางสองแพร่งเลยครับ ถ้าเลือกที่จะลดดอกเบี้ยเร็วเกินไปเพื่อพยุงตลาดแรงงาน ก็เสี่ยงที่เงินเฟ้อจะกลับมาพุ่งสูงอีกรอบ แต่ถ้าเลือกที่จะคงดอกเบี้ยไว้สูงๆต่อไปเพื่อสู้กับเงินเฟ้อ ตลาดแรงงานที่กำลังอ่อนแอก็อาจจะพังครืนลงมาได้เลย เป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของจริง แล้วที่ซับซ้อนไปกว่านั้นก็คือภายในคณะกรรมการของ fed เองก็มีความเห็นไม่ตรงกันครับ มีทั้งฝั่งที่เรียกว่าสายพิราบที่อยากให้รีบลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยเศรษฐกิจ กับอีกฝั่งคือสายเหยี่ยว ที่ยังมองว่าเงินเฟ้อเป็นปัญหาใหญ่และต้องจัดการก่อนทำให้การตัดสินใจมันยิ่งยากขึ้นไปอีก แล้วจากข้อมูลทั้งหมดนี้ ผลกระทบที่ตามมามันจะเป็นอย่างไรต่อไป เรามาลองปะติดปะต่อภาพอนาคตไปพร้อมๆกัน ทันทีที่ข้อมูลการเลิกจ้างถูกเผยแพร่ออกไป มันก็จุดชนวนสิ่งที่ในวงการเรียกว่าภาวะ risk off ขึ้นมาทันทีครับ พูดง่ายๆ ก็คือนักลงทุนเกิดความกลัว แล้วก็พากันเทขายสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น แล้วก็วิ่งเข้าไปหาสินทรัพย์ที่มองว่าปลอดภัยกว่า อย่างเช่นเงินเยนของญี่ปุ่น สรุปก็คือมันเกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ขึ้นมาครับ เริ่มจากข้อมูลการเลิกจ้างที่น่าตกใจจุดเดียวนำไปสู่ความกลัวว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวรุนแรงทำให้นักลงทุนเทขายหุ้น แล้วสุดท้ายก็วนกลับไปสร้างแรงกดดันของ และความไม่แน่นอนให้กับการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐอีกทอดหนึ่ง สุดท้ายนี้เมื่อเสาหลักสำคัญของเศรษฐกิจอย่างตลาดแรงงาน เริ่มสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัด ความหวังของทุกคนที่อยากจะเห็นเศรษฐกิจ soft landing หรือการชะลอตัวลงอย่างนุ่มนวลโดยไม่เกิดวิกฤต มันจะยังเป็นไปได้อยู่หรือเปล่า บรรยากาศความกังวลเนี่ยเข้าปกคลุมตลาดการเงินทั่วโลกเลย ตลาดหุ้นไม่ว่าจะในสหรัฐอเมริกา เอเชีย หรือยุโรป ต่างก็ดิ่งลงกันอย่างหนักเลย ท่ามกลางความหวาดกลัวว่าสิ่งที่หลายคนเรียกว่าฟองสบู่ เอ ไอ เนี่ยอาจจะกำลังแตกออก คำถามสำคัญที่อยู่ในใจของแทบทุกคนตอนนี้เลยก็คือ เรากำลังอยู่ในภาวะฟองสบู่ เอ ไอ กันอยู่จริง ๆ หรือเปล่า แล้วคำตอบที่ได้จากทั้งผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ทิศทางของตลาด มันก็เริ่มดังขึ้นเรื่อย ๆ แล้วว่า ใช่ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เอาล่ะครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาสำรวจหลักฐานต่างๆ ที่บ่งชี้ถึงสัญญาณอันตรายที่ว่านี้กัน แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะ เราต้องมาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่าไอ้คำว่าฟองสบู่ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ย หน้าตาและกลไกของมันเป็นยังไงกันแน่ ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ ภาวะฟองสบู่ทางเศรษฐกิจก็คือสถานการณ์ที่ราคาสินทรัพย์มันพุ่งสูงขึ้น จนเกินมูลค่าที่แท้จริงของมันไปมาก ไม่ได้มาจากปัจจัยพื้นฐานอะไรเลย แต่ขับเคลื่อนด้วยการเก็งกำไรและกระแสความคาดหวังล้วนๆ ลองนึกภาพตามแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันเหมือนฟองสบู่ราคารองเท้าผ้าใบ เริ่มจากมีกระแสว่ารองเท้ารุ่น Limited Edition เนี่ยกำลังมาแรงสุดๆ พวกนักเก็งกำไรก็เข้าไปกว้านซื้อกันใหญ่เลย จนราคาในตลาด resale พุ่งสูงกว่าราคาป้ายไปไม่รู้กี่เท่าตัว แต่แล้วจู่ๆ คนที่ถือของไว้เยอะๆ ก็เริ่มใจไม่ดี เริ่มเทขายเพราะกลัวราคาจะตก ทีนี้คนอื่นก็เลยแห่ขายตามกันเป็นทอดๆ และสุดท้ายฟองสบู่ก็แตก ราคาดิ่งเหว เหลือแต่คนที่ซื้อมาแพงๆ แล้วขายไม่ทัน หรือที่เราเรียกกันว่าติดดอยนั่นแหละ แล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่กำลังอัดฉีดลมเข้าไปในฟองสบู่ เอ ไอ จนมันมีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้คำตอบมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจแห่งการเล่าเรื่อง นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ The Ringer สรุปเอาไว้อย่างเฉียบคมว่า ผลิตภัณฑ์ที่สำคัญที่สุดของอุตสาหกรรม เอ ไอ ในตอนนี้ ไม่ใช่แชทบอทหรือโปรแกรมสร้างวิดีโอ แต่มันคือเรื่องเล่าที่อุตสาหกรรม เอ ไอ กำลังบอกกับโลก และก็เรื่องเล่านี้นี่แหละ ที่ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนมหาศาลเข้ามา เรื่องเล่าที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่ สาม แกนหลักๆ เลยนะ อย่างแรกคือความมิอาจหลีกเลี่ยง ที่บอกว่า เอ ไอ คืออนาคต ใครไม่รีบกระโดดขึ้นรถไฟขบวนนี้คือตกรถแน่นอน สอง คือฟังก์ชันสุดมหัศจรรย์ ที่อ้างว่าผลิตภัณฑ์ เอ ไอ เนี่ยทำงานได้เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่าความจริงอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ตาม และสุดท้ายคือความยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัด ที่วาดฝันว่า เอ ไอ จะเปลี่ยนทุกมิติของชีวิตมนุษย์เลย ตั้งแต่การรักษาโรคร้ายไปจนถึงการสร้างรถบินได้ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ โครงสร้างการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้มันซับซ้อนแล้วก็หมุนเวียนกันเองอย่างน่าทึ่งเลย อย่างเช่น Nvidia ไปลงทุนใน OpenAI แต่ OpenAI ก็ต้องนำเงินลงทุนก้อนนั้นแหละ กลับไปซื้อชิปของ Nvidia อยู่ดี มันเหมือนเป็นระบบนิเวศแบบปิดที่ทำให้ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจกำลังเติบโตอย่างร้อนแรง แต่จริง ๆ แล้วเงินมันก็แค่หมุนวนอยู่ในบริษัทใหญ่ ๆ ไม่กี่แห่งเท่านั้นเอง แต่ไม่ว่าเรื่องเล่าจะทรงพลังแค่ไหน มันก็ไม่อาจจะปิดบังความจริงได้ตลอดไป และตอนนี้เราก็เริ่มเห็นรอยร้าวปรากฏขึ้นบนรากฐานที่เคยดูเหมือนแข็งแกร่งของวงการ เอ ไอ แล้ว สัญญาณแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือตัวเลขที่น่าตกตะลึงตัวนี้ มูลค่าตลาดของ Nvidia ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปที่เปรียบเสมือนคนขายพลั่วกับจอบในยุคตื่นทอง เอ ไอ เนี่ย พุ่งทะลุ ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้ว เป็นบริษัทแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ ที่ทำได้ นี่คือมูลค่าที่สูงกว่า จี ดี พี ของประเทศมหาอำนาจหลายประเทศรวมกันซะอีก แต่ในขณะที่มูลค่าหุ้นพุ่งทะยานสู่ดวงจันทร์ ตัวเลขในโลกแห่งความเป็นจริงมันกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลย ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า มีการเลิกจ้างงานในสหรัฐสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสาม เพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าจากปีก่อนหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเทคโนโลยี นี่คือความขัดแย้งที่น่ากังวลอย่างยิ่งเลย ยิ่งไปกว่านั้นข้อมูลจาก เจ พี Morgan ยิ่งทำให้เห็นภาพที่น่าหวาดเสียวมากขึ้นไปอีก ตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทั้งหมดเนี่ยถูกขับเคลื่อนโดยหุ้นที่เกี่ยวกับ เอ ไอ เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น หุ้นกลุ่มนี้คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผลตอบแทน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการเติบโตของกำไร และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการใช้จ่ายเพื่อการลงทุน พูดง่ายๆก็คือชะตากรรมของตลาดทั้งระบบตอนนี้ฝากไว้กับบริษัทเพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นเอง แล้วคำเตือนที่ดังที่สุดก็ไม่ได้มาจากใครที่ไหนเลย แต่มาจากเจมีไดมอนด์ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan Chase ซึ่งเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในโลกการเงิน เขาออกมาเตือนโต้งๆเลยว่า เขากังวลว่าตลาดอาจจะพังทลายลงในอีก หก เดือนถึง สอง ปีข้างหน้านี้ เช่นเดียวกันกับเดวิดซาโลมอน ซี อี โอ ของ Goldman Sachs ที่ก็คาดการณ์ไปในทิศทางเดียวกันว่า เงินทุนจำนวนมหาศาลที่ถูกนำไปใช้ จะไม่สามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาได้ นี่เป็นการตอกย้ำเลยว่าการลงทุนที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันตั้งอยู่บนความหวังลมๆแล้งๆมากกว่าความเป็นจริง มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด แล้วถ้าเกิดฟองสบู่ลูกนี้มันแตกขึ้นมาจริง ๆ อะไรจะเกิดขึ้น ผลกระทบของมันจะรุนแรงแค่ไหนกัน ถ้าดูตามตัวเลขบนกระดาษนะ ผลกระทบจะรุนแรงมหาศาลเลย เพราะการลงทุนใน Data Center คือตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักของสหรัฐในตอนนี้ ถ้ามันพังทลายลง เงินลงทุนหลายล้านล้านดอลลาร์อาจจะหายวับไปกับตาเลย แต่ในชีวิตจริงของคนทั่วไป ผลกระทบอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดก็ได้ เพราะเงินลงทุนเหล่านี้มันไม่ได้ช่วยให้ค่าอาหารหรือค่าไฟถูกลงเลยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันมี สาม ปัจจัยหลักๆ เลยที่อาจจะเป็นตัวจุดชนวนให้ฟองสบู่ลูกนี้แตกได้ อย่างแรกคือการลุกลามเป็นโดมิโนจากความเชื่อมโยงทางการเงินที่ซับซ้อน ถ้าบริษัทใหญ่สักแห่งล้ม มันอาจจะดึงบริษัทอื่นล้มตามกันไปเป็นทอดๆ ได้เลย สอง คือวิกฤตศรัทธา อย่างเช่นการเกิดเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่ที่ทำลายความเชื่อมั่นของผู้คน และหน่วยงานกำกับดูแล และ สาม คือนวัตกรรมพลิกโลกที่อาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นมา แล้วทำให้เทคโนโลยีที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน กลายเป็นของล้าสมัยไปเลยในพริบตา และนี่อาจจะเป็นจุดเปราะบางที่สุดของเรื่องนี้เลยก็ได้ ผลการศึกษาจาก เอ็ม ไอ ที พบว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจที่นำ Generative AI ไปใช้งานแล้ว ยังไม่ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเลย แม้แต่น้อย นี่คือช่องว่างขนาดมหึมา ระหว่างเรื่องเล่าที่สวยหรูกับความจริงที่เกิดขึ้นในสนามธุรกิจจริง ๆ ทั้งหมดที่ว่ามานี้นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราต้องขบคิดกัน ว่าเรื่องเล่าเพียงอย่างเดียว จะสามารถค้ำจุนเศรษฐกิจเอาไว้ได้นานแค่ไหนกัน
The Shortkey สาระดีๆ ที่จะเปลี่ยนทุกวันเป็นโอกาส